ติดตามเรื่องของน้องเมย์กันก่อนครับช่วงเช้าที่ผ่านมาที่โรงแรมอโนมาปทุมวันครับคุณผู้ชมครับมีการแถลงข่าวช่วง
ค่ะ
เก้าโมงเช้านะครับก็มีทั้งสมาคมเองรวมไปถึงตัวน้องเมย์ด้วยครับที่มาพูดถึง ในส่วนของการยืนยันนะครับจากสหพันธ์แบดมินตันโลกหรือว่า บี ดับเบิลยู เอฟ ครับให้พ้นข้อกล่าวหานะครับการละเมิดกฎบังคับเกี่ยวกับการใช้สารต้องห้ามครับ
ค่ะน้องเมย์แถลงข่าว
เราก็ลุ้นกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ทั้งน้ำตาเลยนะคะวันนี้
อือฮึ ครับผมผู้ชมครับตอนนี้น้องเมย์พร้อมที่จะเดินทางลุยไปที่บราซิลนะครับในการที่จะไปคว้าเหรียญทองที่โอลิมปิกมาให้กับเราได้แล้วครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ บี ดับเบิลยู เอฟ หรือว่าสหพันธ์แบดมินตันโลกครับมีการแถลงผ่านทางเว็บไซต์ว่าน้องเมย์รัชนกนะครับนักแบดมินตันหญิงทีมชาติไทยพ้นจากข้อกล่าวหาครับการละเมิดกฎบังคับเกี่ยวกับการใช้สารต้องห้ามทุกชนิดนะครับพร้อมกับเพิกถอนคำสั่งระงับการเข้าร่วมกิจกรรมทางแบดมินตันเป็นการชั่วคราวนะครับเมื่อวันก่อนเมื่อเมื่อสี่วันก่อนนะครับโดยให้มีผลทันทีด้วยนะครับน้องเมย์ก็เนี่ยครับแถลงข่าวพร้อมกับน้ำตานะครับเป็นความรู้สึกที่โล่งใจครับแล้วก็หลังจากที่ทราบคำตัดสินนะครับออกมาแล้วก็ขอบคุณกำลังใจพร้อมถึงแรงสนับสนุนจากทุกคนรวมถึงทีมงานที่ทำงานอย่างหนักด้วยนะครับก็บอกด้วยนะครับว่า
ทำให้เมย์ได้ไปแข่ง ขอ ฝากคำกราบขอบพระคุณ จากคณะทีมงานนะคะ ไปยัง นายกรัฐมนตรี
คนที่พูดลงไปใน
จะตั้งใจแล้วก็จะมุ่งมั่นฝึกซ้อมต่อไปครับ
โลกโซเชียลอะไรต่าง
ค่ะก็หลังจากนี้ก็จะเริ่มซ้อมในวันพรุ่งนี้ค่ะแล้วเมย์เองเมย์ก็ ก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างเครียดว่าตัวเองจะได้ไปแข่งไหมแต่ว่า พอได้ทราบผลแล้วก็รู้สึกโล่งอกว่าตัวเองก็ คือที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าเราก็ก็กดดันเหมือนกันเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นความฝันของเมย์ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้อะค่ะเมย์ก็ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณทีมงานที่ คอยช่วยเมย์แล้วก็ ทำให้เมย์ได้ไปแข่งในครั้งนี้
เราติด มือมาก ขอ ฝากคำกราบขอบพระคุณ จากคณะทีมงานนะคะไปยัง
คือเข้าใจความรู้สึกน้องเมย์นะครับว่าเป็นเรื่องของความกดดันตลอดช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับเพราะว่าเป็นความตั้งใจที่จะใช้ยาในการรักษานะครับที่มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่ามากกว่าครับทางด้านนี้หลังจากที่เสร็จสิ้นการสัมภาษณ์ไปนะครับน้องเมย์เองก็ได้โพสต์ข้อความลงใน
ค่ะ ค่ะ
ไอ จี ของตัวเองครับแสดงถึงความรู้สึกต่อผลคำตัดสินดังกล่าวนะครับว่าใจความก็คือเหมือนกับว่าเธอนั้นได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งนะครับทางด้านของไฮไลท์คำแถลงนะครับจาก บี ดับเบิลยู เอฟ ครับบอกว่าการใช้สารต้องห้ามดังกล่าวนี้ครับเพื่อใช้รักษาอาการบาดเจ็บครับด้วยการฉีดผ่านเส้นเอ็นซึ่งกฎข้อห้ามนี้นะครับก็ถือว่าไม่ได้ผิดข้อบังคับของสหพันธ์ครับที่เขาห้ามเอาไว้ก็คือว่าห้ามฉีดสาร ดังกล่าวเนี่ยที่เป็นสารต้องห้ามนะครับผ่านทางปากหรือว่าหลอดเลือดดำรวมถึงกล้ามเนื้อและก็ทวารหนักครับเพราะฉะนั้นน้องเมย์ใช้ใช้ฉีดผ่านทางเส้นเอ็นจึงถือว่าเป็นการรักษานะครับไม่ได้เป็นการใช้เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการโดปร่างกายแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะคือบางนักกีฬาบางคนที่อาจจะโดนลงโทษแบนนะคะก็ใช้เพื่อที่จะเพิ่มสมรรถภาพหรือว่าพละกำลังค่ะแต่ว่ากรณีของน้องเมย์เนี่ยเป็นเรื่องของการรักษาอาการบาดเจ็บนะคะคำตัดสินที่ออกมาก็ถือว่าออกมาค่อนข้างเร็วเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายฝ่ายก็คาดการณ์ว่าน่าจะออกภายในสัปดาห์นี้เนี่ยแหละค่ะแล้วก็วันที่
ครับ ครับผม
สิบแปดเนี่ยจะเป็นวันที่ต้องส่งรายชื่อทัพนักกีฬาไทยไปโอลิมปิกแล้วนะคะคำตัดสินค่ะก็มีขึ้นหลังจากที่มีการไต่สวนฉุกเฉินที่ทางสมาคมกีฬาแบดมินตันคือก็พยายามช่วยเหลือนะคะยื่นเรื่องเป็นกรณีพิเศษประกอบกับไปว่าจ้างทนายความชาวสวิตเซอร์แลนด์ค่ะคุณโคลดราโมนีมาคอยดำเนินการเรื่องนี้เป็นการเฉพาะแล้วก็ไปรวบรวมข้อมูลรวมถึงประชุมผ่าน video conference นะคะน้องเมย์ก็พ้นข้อกล่าวหาทั้งหมดและสามารถไปร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกได้ตามปกติค่ะ เธอก็เป็น
แพทย์ผู้ทำการรักษาเมย์เนี่ยได้ศึกษาอย่างละเอียด การฉีดสารต้องห้ามนี้ ใช้ได้ถ้าฉีดเข้าเส้นเอ็น และห้ามใช้ถ้า รับยาทางปาก หรือฉีดเข้า หลอดเลือดดำ หรือฉีดเข้ากล้ามเนื้อ หรือ ทาง สอดทางทวารหนัก เหล่านี้
ค่ะนี่ก็เป็นคำแถลงออกมานะคะก็เป็นอันว่าชัดเจนแล้วล่ะค่ะก็ส่งแรงเชียร์ไปให้น้องเมย์กันนะคะที่กำลังจะเดินทางไปที่บราซิลแล้วซึ่งวันที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมก็จะมีการประกาศมืออันดับโลกด้วย